สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Fool แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups ไพ่10เหรียญ ไพ่ Five of Cups The Hermit ไพ่ราชาถือไม้7ถ้วย The High Priestess ไพ่คิงถือเหรียญไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็น Eight of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้2ดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่9ถ้วย9ถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่เหมือนกับเปิดรับพลังงานกับจักรวาลได้ดีขึ้นนะครับเป็นการที่ตัวคุณเองกำลังตกผลึกกำลังเข้าใจกำลังเรียนรู้กับธรรมชาติยิ่งคุณเรียนรู้กับธรรมชาติได้มากเท่าไหร่จากจักรวาลได้มากเท่าไหร่คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีตอบกลับมามากเท่านั้นดังนั้นเนี่ยคือผมสังเกตหลายครั้งมากเลยนะครับว่าไพ่ Nine of Cups เกิดขึ้นมาจะต้องมีไพ่ Five of Cups เกิดขึ้นมาด้วยเสมอนะครับหนีบคู่กันมาเลยตลอด ถามว่าคือไพ่สองใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่คงอยากจะบอกว่าการที่คุณนะครับเศร้าแล้วก็วิตกกังวลในสิ่งต่างๆที่เป็นเนี่ยอย่าจมอยู่ในอดีตนานจนเกินไป มันไม่ผิดหรอกที่เราจะได้เสียใจนะครับร้องไห้หรือเราอยากจะมีสิ่งที่ดีอยากจะมีการเยียวยาอยากจะได้สิ่งที่มันสมพรปรารถนาในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากจะทุกข์แต่มันก็หลีกหนีไม่พ้นเพราะว่าถ้าในตามดวงดาวในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังบอกอยู่แล้วว่าดาวทุกดวงเขาทำมุมกับดวงชะตาตลอดเวลา มันไม่มีหรอกครับว่าดาวเสาร์จะออกจากชีวิตของคุณไปมันไม่มีหรอกครับที่ดาวมฤตยูออกจากดวงของคุณแล้วมันจะไม่มีผลต่อคุณมันไม่มีหรอกครับที่ดาวดวงใดที่มันเป็นดาวร้ายที่มันเข้าไปในมุมร้ายแล้วก็ออกจากมุมร้ายไปมุมดีแล้วมันจะไม่ส่งผลร้ายกับดวงชะตาของคุณเลยไม่มีทาง ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการเกิดเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์มันคือการเวียนว่ายในเรื่องของทุกข์ ธรรมชาตินะครับผมเคยอยากหาคำตอบนะว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร ใช่ไหมครับจริงๆแล้วอ่ะเกิดมาเพื่อการเรียนรู้นะครับแล้วก็ จบ ถามว่าแค่นั้นเหรอจริงๆมันก็มากกว่านี้แต่เอาง่ายๆแก่นของมนุษย์นะเกิดมาเพื่อเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะได้เหมือนเข้าใจแล้วคุณก็จะต้องจากนี้ไปเพราะเราไม่รู้หรอกว่าโลกหลังความตายเป็นแบบไหนถูกไหมอันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปก็อาจจะเปรียบเทียบให้ฟังเล็กๆว่ามันก็คือสัจธรรมของธรรมชาตินั่นเองแต่ถ้าเรามัวแต่ไปจมอยู่กับอดีตเกินไปผู้หญิงคนนี้กำลังจมอยู่ในอดีตนะครับคุณลองเลือกเอาว่าคุณจะปรับไหมถ้าคุณปรับเป็นผู้หญิงคนนี้มองหน้านะครับเงยหน้ามองอนาคต เอาทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วมองไปที่อนาคตทุกอย่างมันคือสิ่งที่สวยงาม ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่บาดเจ็บอะไรที่มันจะเป็นรู้สึกแบบไม่โอเคในอดีตแต่ถ้าเรามองมันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าจดจำและเป็นครูนะครับคุณจะเปิดรับพลังงานในด้านบวกมากขึ้นแล้วคุณจะเข้าใจกับสัจธรรมของ ธรรมชาติหรือว่าดวงชะตาพรหมลิขิตหรือจักรวาลมากขึ้นแต่ถ้าเรามัวแต่ก้มหน้าก้มตา นะครับอยู่ในอดีตจมอยู่ในความทุกข์ทั้งปวงยังคิดระแวงนะครับเอาคืนหรือยังคิดที่อยากจะแก้แค้นเขาหรือยังคิดที่อยากจะเหมือนกับไม่สามารถ move on ตัวเองได้คุณกำลังทำร้ายตัวเอง รู้ไหมครับว่าคุณกำลังเศร้าวิตกกังวลคุณลองหันไปมองเขาสิว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังอาจจะมีความสุขก็ได้แต่คุณกำลังทุกข์ คุณลองคิดดูว่า คุณเสียเปรียบเขามากแค่ไหนเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะ คุณถูกเขาทิ้งแล้วนะครับถูกเขาไม่สนใจไม่แยแสแล้ว และแถมเขายังมีความสุขกว่าคุณอีก แล้วตัวคุณล่ะทำอะไรอยู่ถ้าเรายังทุกข์อยู่คุณต้องรู้จักที่จะเข้มแข็งรักตัวเองซะแล้วค่อยๆนะครับฟื้นฟูตัวเองผมไม่ได้ให้คุณเปลี่ยนตัวเองภายในวันสองวัน คุณร้องไห้ได้คุณเสียใจได้คุณทุกข์ใจได้แต่อย่าจมอยู่ในอดีตแบบนี้นานจนเกินไปคุณรักตัวเองใส่ใจตัวเองแล้วมองถึงอนาคตบ้าง สิ่งที่คุณควรจะต้องมีมันคืออนาคตไม่ใช่อดีตอดีตมันคือสิ่งที่จบไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วต่อให้เขากลับมาทุกอย่างก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับสิ่งที่มันพังไปแล้วอ่ะคุณประกอบมันขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เป็นเหมือนเดิมดังนั้นคุณอย่าอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันเป็นมากจนเกินไปนะครับรักตัวเองซะใส่ใจตัวเองซะดูแลตัวเองซะแล้วมองหน้าถึงอดีตนะมองหน้าถึงอนาคตเนาะ ทิ้งอดีตไปให้หมด move on ไปให้ได้8ถ้วย เขาไปจากเราแล้วเราก็ต้องไปจากในเรื่องของความทุกข์นั้นด้วยอย่าเอาความทุกข์กับสิ่งต่างๆนั้นไปด้วยนะครับเราไปแต่ตัวตอนเรามาเรามาแต่ตัวตอนไปเราก็ไปแต่ตัวอย่าเอาความทุกข์ไปด้วย8ถ้วยคือการละทิ้งและการเดินจาก ไม่ว่าจะเป็นในสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ร้ายถ้าคุณปล่อยวางไว้แล้วเดินจากไปเริ่มต้นใหม่ซะสิ่งดีๆยังอาจจะรอคุณอยู่ก็ได้นะครับดังนั้น8ถ้วยมันหมายถึงการ move on แต่ถ้าเกิดเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังเจ็บอยู่เรายังรู้สึกแบบกำลังทำใจกำลังฟื้นฟูตัวเองนะครับแต่เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่สามารถ move on ได้ 100% ไม่เป็นไรครับขอให้คุณมองถึงอนาคตแล้วก็รักตัวเองให้มากยังมีไพ่7ถ้วยอยู่7ถ้วยแปลว่าการคิดมีความแบบตัดสินใจยังเลือกไม่ได้ยังมีความฟุ้งซ่านอยู่บ้างชาวกรกฎลัคนากรกฎเป็นราศีที่อ่อนไหวและเซนซิทีฟมากที่สุดใน12ราศีเพราะดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยเดินวงโคจร1เดือนนะครับครบทุก12ราศีชนดาวทุกดวงไม่ว่าดาวดีดาวร้ายชนมาหมดนะครับและก็เข้าเรือนทุกเรือนไม่ว่าจะเป็นเรือนที่ดีและเรือนที่ร้ายทั้งอริมรณะวินาศแล้วก็เรือนดีด้วยมันหมายความว่าทั้งหมดคุณผ่านมาหมดแล้วอะนะครับคุณเลยมีความรู้สึกที่เหมือนกับเอ๊ะอันนี้ก็ใช่เอ๊ะอันนี้ก็ดีอันนี้อันนี้ก็โดนอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบ มีจิตใจที่โลเลหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบเหมือนคิดมากฟุ้งซ่านไปนิดนึงอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นไม่เป็นไรครับค่อยๆตั้งสติค่อยๆเป็นค่อยๆไปตกผลึกให้ได้ก่อนไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยแปลว่าไพ่ของการตกผลึกการเข้าใจการเรียนรู้การปรับ นะครับการที่เราเข้าใจการที่เราปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณมากขึ้นถ้าตัวคุณเองอาจจะยังไม่รู้จุดมุ่งหมายและอนาคตของตัวคุณแบบแน่นอนอ่ะเพราะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้กำลังปิดตาและถูกจัดปาเป้าไปเนี่ยให้มันตรงเป้าหมายเนี่ย ซึ่งมันเป็นไปได้ยากถ้าเรายังไม่รู้ก็อย่าเพิ่งไปรู้มันเราก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนแค่อย่าไปจมอยู่ในอดีตก็พอความรักความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาคุณเจ็ดถ้วยอาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณก็ได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นเราพยายามตกผลึกพยายามเข้าใจพยายามเรียนรู้กับสัจธรรมกับธรรมชาตินะครับแล้วก็เยียวยาตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ balance แล้วก็สมดุลตัวเองให้ได้ก่อน ไพ่ใบนี้คือไพ่ The High Priestess นะครับเป็นไพ่หมอดูจริงๆ The High Priestess ในสำรับอื่นๆไม่ได้บอกเป็นไพ่หมอดูแต่จริงๆก็สามารถตีเป็นไพ่หมอดูได้นะครับไพ่นี้คืออยากจะสื่อให้เห็นว่า ตัวคุณเองนะครับอาจจะต้องตกผลึกอาจจะต้องคิดอาจจะต้องทบทวนอาจจะต้องเข้าใจหรืออาจจะต้องมองมุมมองในทางมุมอื่นๆบ้างหรืออาจจะต้องปรึกษาผู้รู้หรือหมอดูก็ได้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกับสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องใช้เวลากับการคิดการตกผลึกการเข้าใจการที่เราวางแผนนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเป็นในระยะยาวและ long term มันจะเป็นอะไรที่แบบมองกันได้ดีและชัดเจนมากกว่าการที่เรามองอะไรแล้วแบบ เดือน2เดือน commit แล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วและว่องไวอะไรที่มาเร็วมันก็ย่อมจะไปเร็วเพราะมันไม่ได้มีคุณค่ามันไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกับ ผูกติดอ่ะมันเป็นแค่ passion รู้ไหมครับว่าคำว่า passion มันก็แค่ความรู้สึกความต้องการพอมันหมดความต้องการแล้วเราก็ไปมันไม่ได้มีความผูกพันมันไม่ได้มีจิตในเรื่องของอะไรที่มีการผูกติดกันเลยอ่ะมันเป็นการที่เหมือนกับฉาบฉวยมากเลยอ่ะครับ ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยไพ่คิงถือไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับการวางแผนในอนาคตในสิ่งที่ยาวไกลราศีเมษสิงห์ธนูก็ได้นะครับอันนี้ปรากฏราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มีโอกาสมีแนวโน้มนะครับที่คุณอาจจะดิวหรือคบกับคุณก็ได้เช่นกันนะครับมองในระยะไกลอีกสักหน่อยหนึ่งอาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองให้มากขึ้นราชาถือเหรียญราศีพฤษภกันแล้วก็ราศีมังกรนะครับมีคุณค่าในจิตใจแล้วตัวคุณเองจะมีความรู้สึกอุดมสมบูรณ์รู้สึกว่าตัวเองไม่ขาดมีความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็พยายามปล่อยวางเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างมีไพ่ The Fool The Fool หมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการปรับหมายถึง Freedom หมายถึงการไม่ผูกติดกับอะไรทั้งนั้นน่ะอะไรที่สบายใจและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนคุณทำไปเถอะนะครับแล้วก็เปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยวไปอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องจมปลักอยู่กับอดีตหรือจะไปเที่ยวทะเลนะครับไปเปิดรับพลังงานจากทะเลเป็นสิ่งที่ดีนะสังเกตดูว่าเวลาเราอกหักชอบไปทะเลถูกไหม ทะเลเนี่ยมันมีประจุนะครับกับในเรื่องของ พลังงานในทางบวกแต่มันเป็นประจุลบละมั้งเพราะว่ามันจะตรงข้ามกันนะครับประจุลบเนี่ยคือประจุที่เหมือนกับเป็นประจุที่ดีนะครับแต่พลังงานมันต้องเป็นบวกนะครับอาจจะสวนทางกันนิดนึงเนาะมันแปลว่าเราไปเปิดรับพลังงานซะในละอองนะครับของน้ำทะเลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบคลีนแล้วก็ฆ่าเชื้อได้นะครับแต่ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับความรักมันไม่เกี่ยวหรอกแต่หมายถึงว่ามันบริสุทธิ์นะครับอากาศมันดีมันเลยทำให้เหมือนกับมองทะเลแล้วเหมือนกับสุดลูกหูลูกตามันเป็นอะไรที่เหมือนกับพลังงานน่ะที่ทำให้เกิดความสดชื่นความแบบปล่อยวางนะครับเพราะทะเลมันคือราบเรียบถูกไหมครับแบบนั้นเป็นต้นนี่คือการปล่อยวางที่ดีนะครับก็ได้เช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่คิงถือเหรียญอีกสักนิดหนึ่งคิงถือเหรียญเนี่ยพยายามทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่า แล้วตัวคุณเองก็จะได้รับคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ ก็คือไพ่ใบนี้คือไพ่ Ten of Pentacles Ten of Pentacles เนี่ยแปลว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่ปล่อยวาง แล้วรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณนั้นได้รับกลับคืนมามากเท่าขึ้นเท่านั้น 10 เหรียญมันหมายถึงความบริบูรณ์ความเป็นครอบครัวการมีความรักความสุขความสมหวังความผาสุกนะครับที่คุณอยากได้ บางคนอาจจะมีโอกาสของการแต่งงาน มีโอกาสของการมั่นหมาย มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าคุณอดทนและรอคอยได้และเติมเต็มภาวะความต้องการ มองการไกลในระยะยาว อย่ามองอะไรแบบสั้นๆพันตัวนะครับ บางคนเนี่ยเขาไม่ติดต่อมา 3 วัน 4 วันก็รู้สึกเหมือนจะขาดใจตายแล้วอะเหมือนแบบรู้สึกมันอยู่ไม่เป็นแล้วอะอันนี้คือคุณเอาใจไปจดจ่อกับมันมากเกินไป คุณกำลังจมอยู่ในความรู้สึกที่มันทุกข์มากเกินไป ถ้าเกิดคุณปล่อยวางนะครับ แล้วพยายามมองการไกล แล้วคุณอาจจะยังมีความสุขความหวังกับเขาได้นะครับ10 เหรียญยังรออยู่เนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ